วันนี้จะมารีวิวทางด่วนลาวให้ฟังเนาะ เดี๋ยวไปชมกันครับว่า ทางด่วนลาวจะเป็นยังไง นะครับ สถานีเก็บเงินนครหลวงเวียงจันทร์ <laughs> ไม่มี มีแก้วกาแฟแต่ไม่มีคนขาย เราก็ต้อง เข้าใจว่ามันเป็นอะไรที่ยังใหม่นะครับ แล้วก็ โอ้โห วิวพันล้านคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสิ โอ้ยสุดยอดคุณผู้ชม ไม่รู้จะพูดอะไร ฮอดแล้ววังเวียง สุดยอดอ่ะ คุณพ่อสุดยอดอ่ะ ตอนนี้เราจะไปขึ้นทางด่วนนะครับ ข้างหน้าเราที่เห็นเป็นสี่แยกนี่ก็คือ ถนนหมายเลข 13 นะครับ เราออกมาจากตัวเมือง นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับ ที่เป็นซุ้มประตูอยู่ฝั่งตรงข้างหน้านั่นนะครับ คือ ทางด่วนนะครับ ส่วนถนนที่ขวางซ้ายขวานี่ก็คือไปซ้ายเนี่ยก็คือเข้าสีไคนะครับ ไปขวานี่ก็คือไปโพนโฮงนะครับ ก็คือสาย 13 นั่นเองนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามามอเตอร์ไซค์เราก็จะต้องเลี้ยวขวาไปนะครับ แต่รอบนี้ผมเอารถยนต์มานะครับ แล้วก็จะมาพาเพื่อนๆไปชมทางด่วน ของลาวครับ วันนี้จะมารีวิวทางด่วนลาวให้ฟังเนาะ เดี๋ยวไปชมกันครับว่า ทางด่วนลาวจะเป็นยังไง นะครับ นี่นะครับ ทางด่วนลาวจีนนะครับ ลาวไชน่าเอ็กซ์เพรสเวย์นะครับ ด่านเวียงจันทร์นะครับ ถ้าถามผม 500 เมตรแรกเนี่ย feeling ทางด่วนของลาวนี่นะครับ การจัด ก็คือจีนเลยนะครับ barrier กลางปลูกต้นไม้นะครับ ป้องกันแสงยามกลางคืนนะครับ แสงที่มาจากรถสวนทางนะครับ โดยการปลูกต้นไม้ ทางด่วนจีนในประเทศจีนก็เป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนเปียบครับ ขับนี่ถ้าไม่มีภาษาลาวนี่นึกว่าในจีนนะครับ เราจะมีข้างหน้าก็จะเป็นโทเกตนะครับ 1 กิโลนะครับ บอกมีปั๊ม มีที่จอดรถ มีซ่อม มีอาหาร มีซ่อมรถด้วยนะ โอ้โห โทเกตอีก 2 กิโลนะครับ เลี้ยวซ้ายนาเลียน เลี้ยวขวาสีเกิด ตรงไป ทางด่วน ETC จะอยู่ช่องซ้ายสุดนะครับ อย่าเข้าช่องซ้ายสุดนะครับ ให้เข้าช่องกลางนะครับ ช่องซ้ายจะเป็น ETC นะครับ วางขวางดีทีเดียวครับคุณผู้ชม สถานีเก็บเงินนครหลวงเวียงจันทร์ เดี๋ยวเราดูครับว่าเขาทำยังไง
ไม่เห็นอะไรก็ไปได้
กดรับบัตร ที่ปุ่มสีเขียวรับบัตรแล้วก็ไปต่อนะครับ กดรับบัตรครับ
อันนี้นะ
สีเขียวครับ รับบัตรดึงออกมา เสร็จแล้วไปได้ เก่งมากคุณพ่อ
สีฟ้า
เก็บเอาไว้เดี๋ยวไปจ่ายเงินตอนขาออก ก็จะให้วิ่งได้ รถส่วนบุคคลรถเก๋งนะครับ ก็วิ่งได้120นะครับ รถใหญ่รถบรรทุกก็ได้101นะครับ ตามที่ป้ายแจ้งไว้เลยนะครับ ใส่สายรัดนิรภัย รถขนาดใหญ่ ขับแนบขวานะครับ ก็คือเขาบอกว่ารถใหญ่ให้ขับชิดขวานะครับ เพราะช่องซ้ายเป็นช่องแซงช่องเร็วนะครับ เหมือนที่บ้านเราครับ แค่กลับข้างครับพวงมาลัย คนละฝั่งนะฮะเขาวิ่งเลนขวาเราวิ่งเลนซ้ายนะ ช่องขับไวช่องซ้ายช่องขับช้าช่องขวาช่องฉุกเฉินคือช่องหลิ่งนะครับ นะฮะป้ายบอกไว้นะครับสามช่องนะครับ ออกมานอกเขตนครหลวงเวียงจันทร์ก็ นิดเดียวก็เป็นนานะครับ ก็บรรยากาศดีครับ ระวังต่ำท้าย รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง ข้างหน้า 200 เมตร โอ้เขาให้ห่างกัน200 เมตรนะ ก็จะมีป้ายนะฮะ ให้เรารู้ว่าเราถึงจุดศูนย์เขาอยู่ที่100 เมตรนะครับ อย่างตอนนี้ผมกับเขาคันหน้าห่างกัน100 เมตรนะครับ ให้จำ distance แบบนี้เอาไว้นะครับ แหมพอรักษาระยะห่างปุ๊บก็มีกล้องเลยไม่งั้นกล้องไม่ทันใช่ไหม แต่เราวิ่ง 120 ได้นะครับกฎหมายก็อนุญาตนะครับ ก็ถือว่าชัดเจนดีนะครับถือเป็นทางด่วนเส้นแรก ของประเทศลาวนะครับ ก็จะมีป้ายสื่อสารกับผู้ใช้รถใช้ถนน ทำความเข้าใจนะครับ ก็ดีครับถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้เป็นบรรทัดฐาน ต่อไปในอนาคตนะครับ วังเวียง 95 โพนคำ 28 บ้านบัว 13 หลัก วังเวียง 95 หลักนี่ก็ ตอนนี้เราวิ่งมาประมาณสัก 10 หลักได้แล้วมั้งครับ ก็ประมาณ 100 กิโลเนาะตัดสั้นไปจากเดิมประมาณ 150 กิโล นะครับ ก็ทำให้การเดินทางถึงวังเวียง เห็นบอกว่าคนลาวขับกันประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ น่าจะโอเค เป็น parking area จุดแรกนะครับจากจุดที่ นครหลวงเวียงจันทร์นะครับนาคาก็เป็นจุดแรกครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ ทางร่วม จุดพักรถนาคา มีอะไรไหมอ่ะ มีอะไรไหมอ่ะ คือจุดพักรถ ครับ กลับมาแล้วทางด่วน จุดพักรถ ครับ <laughs> ไม่มีมีแก้วกาแฟแต่ไม่มีคนขาย ครับ นี่ครับ พาร์คจริงๆตัวพีจริงๆเขาไม่ได้โกหกนะ อันนี้ก็จะเป็นทางร่วมทางแยกนะครับที่จะออกไป เมืองต่างๆอย่างอันนี้ก็เป็นทางแยกออกไปบ้านบัวนะครับ ไปที่บ้านบัวนะครับ บ้านโพนค ทางออกบ้านโพนคำนะ เดี๋ยวลองดู parking โพนโฮงครับ โพนโฮงบอกมีปั๊มด้วย มีซ่อมรถด้วย มีร้านอาหารด้วย เดี๋ยวลองดูครับ พอจะถึงตรงนี้ก็เริ่มเห็นภูเขานะครับ คือโพนโฮงเนี่ย ถ้าเราวิ่งบนสาย 13 นะครับคุณผู้ชม เราจะเจอภูเขาลูกแรกก็ที่โพนโฮงนี่แหละครับ ก็คือภูเขาชุดที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ใครจะไปวังเวียงนะครับ ถ้าวิ่งสาย 13 นะครับ 13 เหนือ ไม่ได้วิ่งทางด่วนเนาะ ถ้าเป็น พี่ๆเพื่อนๆมอเตอร์ไซค์ก็จะต้องวิ่งทางปกตินะครับ เขาลูกแรกที่คุณเจอก็คือเขาที่โพนโฮงนี่แหละครับ พอลงเขาไปแล้วก็ให้รู้เลยครับว่า คุณใกล้แล้วครับ ใกล้ที่จะถึงวังเวียงแล้วนะครับ ที่โพนโฮงก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่นะครับ ก่อนขึ้นเขามีปั๊มน้ำมัน 2-3 แห่งใหญ่ๆเยอะแยะเลยนะครับ ผมก็ใช้เป็นจุดพักเติม แทบทุกครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดู parking โพนโฮงสิ บอกมีปั๊มน้ำมันด้วย มี กินข้าวด้วย มีอาหารด้วย มี fixing ด้วย ปรากฏว่า เฮ้ย มีเว้ย
ไม่มีอะไร
มีเฮ้ย มีด้วย มีอาคารก่อสร้างด้วยคุณผู้ชม มีทางลอดใต้ถนนไปฝั่งนู้นด้วยคุณผู้ชม มีอาคาร แต่ไม่มีคน <laughs> คุณผู้ชม ผมวนเข้าไปดูให้
ทำซะกว้างนะ ที่จอดรถ
คือเขาก็ทำจัดสรรเตรียมเอาไว้อะนะ ทำจัดสรรเตรียมเอาไว้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นลานจอดรถขนาดใหญ่ โอ้ พื้นที่กว้างขวางครับ กันเป็นพื้นที่ไว้เรียบร้อยนะฮะ เผื่ออนาคตจะทำอะไรเพิ่มเติม ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ แต่ว่า เดี๋ยววนไปดูทางนู้นคุณผู้ชม วนไปดูทางนู้น ก็นี่ครับ ตัวอาคารนะครับ อย่างนี้ก็ ปกติเนี่ยถ้ามีปั๊มมีร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า R&R นะครับ Rest and Area นะครับ แต่ว่าก็ ทางด่วนลาวยังไม่ได้มีคนใช้มากมายอะไรนะครับ ก็มีอาคารมารอไว้ ตามแบบแผนนะครับ แต่ก็ ข้างในว่างเปล่า นะฮะ เอานะ เข้าใจกันคุณผู้ชมนะครับ เราก็ต้อง เข้าใจว่ามันเป็นอะไรที่ยังใหม่นะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้มีคนใช้มากมายอะไรนักนะครับคุณผู้ชม ไปครับเราไปต่อ แต่ว่าให้ใส่รูปตัวอย่างของสถานที่ให้ไผ่ใส่แบบนี้ ครับนี่เป็นทางออก 56 นะครับ ออกโพนโฮงนะครับ โอ้ สวยเลยครับ ตรงนี้ ก็ที่โพนโฮงนี่นะครับ ก็ กลายเป็นว่ามีอุโมงค์มิตรภาพลาวจีนแห่งแรกครับ ที่เจาะทะลุภูเขาที่โพนโฮงนะครับ เหมือนที่จีนเปียบครับคุณผู้ชม อุโมงค์มิตรภาพลาวจีนนะครับ เมื่อเข้าอุโมงค์ก็แนะนำว่าควรเปิดไฟนะครับ
มืดมืดเลยว่ะ
เพราะว่าเราจะปรับสายตาไม่ทันนะฮะ เปิดไฟตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าอุโมงค์นะครับ เป็นวิธีการขับอย่างปลอดภัยในอุโมงค์ครับคุณผู้ชมครับ เหมือนที่เมืองจีนเปียบครับคุณผู้ชม
ได้ไม่กี่โล
ไม่มีไฟนะครับ หินเหิบ 1 กิโลนะครับ ทางออกที่ 74 นะครับ สำหรับใครที่จะ เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ แล้วจะไปเมืองเฟืองก็ต้องมาออกที่ทางออกหินเหิบนี่นะครับ หินเหิบ ภูเขาชุดข้างหน้านั่นก็คือวังเวียงแล้วนะครับ ทางขวาก็เป็น ทางรถไฟนะครับลาวจีนนะครับ ตรงนี้ สะพาน รถไฟนะฮะ เห็นทางรถไฟชัดเลยนะตรงนี้ ขัวน้ำลิกนะฮะ ขัวน้ำลิกนะครับ แม่น้ำเส้นเดียวกันกับที่มาจากเมืองเฟืองนั่นแหละครับนะครับ มาผ่าน ที่นี่ด้วยนะลืมชื่อ อ๋อตรงนี้ก็ จะเห็น น้ำนะครับ แต่ว่าที่เขาบอกว่าอ่างน้ำงึมเนี่ย ออกนี่ไปนะครับ Exit 93 เนี่ยนะครับ ออกนี่ไป การจะไปถึงอ่างน้ำงึมได้ คุณจะต้องไปถึงบ้านท่าเฮือครับ ไปถึงบ้านท่าเฮือนะครับใครที่เคยวิ่งสาย 13 ท่าเฮือก็คือที่ที่มีปลาขายอยู่ ริมถนนนะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับ ถ้าวิ่งบนสาย 13 เนี่ย จะไกลกว่า วิ่งบนทางด่วนเท่าหนึ่ง ตรงนี้ทำให้เห็นว่าทางด่วนเนี่ย ร่นระยะทางนะครับ ไปได้หลายสิบกิโลเลยครับจากเวียงจันทร์ไปจนถึงวังเวียงนะครับ อีกทั้งการที่ทางด่วนเนี่ยมีผิวจราจรที่ดีมากๆเนี่ย แล้วก็ไม่มีทางร่วมทางแยกเนี่ย ทำให้ใช้ความเร็วได้อย่างราบรื่น ทำให้ร่นระยะเวลา การเดินทางจากวังเวียงที่เคยใช้กัน3ชั่วโมงกว่า นะครับ ไปถึงวังเวียงได้ด้วยระยะเวลาเพียงแค่ชั่วโมงครึ่ง นะครับ จากตรงนี้ เราเหลืออีกแค่14กิโลเท่านั้นครับ อีก14กิโลเท่านั้นครับ เห็นไหมครับว่า ถ้า เราไปทางนู้นน่ะเราจะใช้ระยะทางเกือบ40กิโลเลยนะครับกว่าจะถึงวังเวียงครับ สะดวกมากครับการมีทางด่วน ลาวจีนเส้นนี้นี่ทำให้ รูปแบบการเดินทาง ท่องเที่ยวในประเทศลาวเนี่ย เปลี่ยนแปลงไป อย่างสิ้นเชิงครับ ทำกันดินสไลด์นี่ก็ จีนจีนเลยนะครับทำบล็อกบล็อกบล็อกนะครับเทปูน ด้านขวาเนี่ย ที่เมืองจีนก็แบบนี้เลยคุณผู้ชม นะครับทำเป็นบล็อกบล็อกบล็อกกันสไลด์นะครับ สมแล้วที่เป็นทางด่วนลาวจีนครับ ตรงนี้นี่ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลยครับ เจาะตัดภูเขาลูกนี้ทิ้งเลยเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้โห หินที่ใช้หินที่ระเบิดก็เอามาทำทาง แต่วิวสุดยอดครับถึงแล้วครับวังเวียงครับคุณผู้ชมครับ ผ่านช่องเขาลูกนี้นี่คือวังเวียงครับ วิวสุดยอดจริงๆว้าว ว้าวเลยคุณผู้ชม โอ้โห วิวพันล้านคุณผู้ชม ทางด้านขวานั่นก็คือโรงปูนนะครับ เมื่อก่อนนี้เวลาเราวิ่งสาย13เนี่ย ถ้าเราเห็นโรงปูนเนี่ย แสดงว่าเราถึงวังเวียงแล้วครับ ตัดช่องเขาลงมาตรงนี้ ก็เห็น โรงปูนเลยครับ ทุ่งนาวังเวียงนะครับออกวังเวียง500เมตรนะครับ คุณพ่อเตรียมจ่ายครับคุณพ่อ คุณพ่อดูตังตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวคุณพ่อจ่ายตังค์ด้วยนะดูใบเอานะ เลขวัน
เนี่ย
เลขไทยเลขฝรั่งดูนะ
ให้เขาหมดไหม
บอ
เขาจะถามเหรอ
แมนขัวน้ำซองครับอันนี้ขัวน้ำซอง ด้านซ้าย
แล้วค่อยจะไปรู้ว่าให้อันไหน
เอาเจ้ากระเบิงตีละ มีเหล็กมีเหล็กฝรั่งมีทั้งเหล็กไทยตัว
อันนี้20,000
โดย
อันนี้100,000
ถนนก็จะมาสุดแค่ วังเวียงนะครับเพราะว่าโครงการทางด่วน
หน่วยสิบร้อยพัน
จริงๆโครงการทางด่วนเส้นนี้จะตีคู่ไปกับทางรถไฟนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า
หมื่น 10,000 20,000
ตอนนี้แล้วเสร็จแค่วังเวียงนะครับ ก็จะใช้แค่วังเวียงนะครับอีกหน่อยทางด่วนเส้นนี้ จะไปจนถึงหลวงพระบางและบ่อเต็นนะครับซึ่งที่ชายแดนจีนเลยครับ ไม่รู้ปีไหนจะเสร็จนะ แต่ เสร็จแน่ๆไม่นานนี้ แต่ผมจะบอกว่าวิวตรงนี้มันแบบว่าคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอด มีคนเล่นพารามอเตอร์อยู่ด้วย คุณผู้ชม คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสิ โอ้ยสุดยอดคุณผู้ชม ไม่รู้จะพูดอะไร โอ้ยคุณผู้ชมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ
ไม่รู้กี่หมื่น ทั้งหมดให้มา40,000ไม่ถึงนี่หว่า นี่ใบละพัน อันนี้2,000
นะให้อีก100,000ไม่ถึงหรอก 34,000 คันหน้านี่ 34,000 34,000 คันเฮานี่จักกีบเนาะ
จักกีบ อะไรนะ
34,000
34
ไอ้ขาด1,000เอาให้ใบแสนไป
เนาะ
ขาดพันหนึ่งเดี๋ยวไอ้เบิร์
อ่า
เดี๋ยว เอาใบ50ก็ได้ใบ50
50ก็ได้
โอเคใบ50ง่ายกว่าเนาะ เห็นไหมเขาบอกเราเลย 34,000 นะครับ 34,000 กีบนะครับ ครับเจอ
ขอบคุณ
ฮอดแล้ววังเวียง สุดยอดอ่ะ คุณพ่อสุดยอดอ่ะ ถ้าขึ้นสาย13ก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เราก็ตรงไปวังเวียงจ้า เขตบริการวังเวียง
นี่มันกำลังปลูกขายของนั่นนี่
โอ้สวยเลยครับ สวยเลยครับคุณผู้ชม ทางด่วนมาวังเวียงเปลี่ยนเลยครับ ปลาท่าเฮือ ย้ายมาอยู่นี่แล้วเด้
อ๋อที่ขายข้างทางเหรอ
ปลาที่ขายข้างทางก็ต้องเปลี่ยนตามมานะครับเพราะ ว่าท่าเฮือ
เออ
ถูกรถผ่านไปเลย
ใช่แล้ว
ทางด่วนเขามาทางด่วนกันหมด ชาวบ้านที่ท่าเฮือก็ขายไม่ได้นะครับ
ใช่แล้ว
พอขายไม่ได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนมาอยู่ตรงปากทางด่วนก็ถือว่าโอเคนะครับ ช่วยกันเนาะ
ตึก
อันนี้ห้ามเลี้ยวซ้าย คือไงห้ามตรงไปบ่ แม่นปะล่ะ ห้ามเลี้ยวซ้ายก็เขาก็เลี้ยวได้อยู่ เอาตรงไปก่อน จริงๆเราจะต้องไปเลี้ยวซ้ายนะ โอ้เราถึงมาตลาดเย็นนะครับ ผักผลไม้รากไม้นะครับ
เหน็บเอาไว้ให้เจ้าเงิน
ก็จะมาโผล่เส้นกลางเนาะคุณผู้ชมมาโผล่เส้นกลางนะครับ โผล่เส้นกลางนี่ ผู้สาวตั้งโต๊ะขายเลขละตัวนี่ โอ้มาซื้อเลขกับผู้สาวแท้เนาะบ้านเวียงแก้ว โอ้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 รถโรงเรียนรถโรงเรียน
มันมาติดแต่รถเครื่องสิ
เป็นอย่างห้าวหอดแล้ว